พักยก ยี่สิบสี่ จบครบทุกการกีฬา พักยก ยี่สิบสี่ พักยกยอดนิยม มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ปราคาตามจริง ออกตัวได้ตลอดเวลา เอา ไอ ดี ไปนะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มวยมันวันศุกร์สวัสดีค่ะ ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ่ายทอดสดช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู เริ่มทำการถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคะ ส่วนช่องที่สองติดตามได้ในเพจมวย เจ็ดแปดเก้า ค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ ภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์วันนี้เจอกับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ส่วนคู่สองนะคะ ตาต้าเล็ก ยวนบ้านแท่นนะคะ เจอกับเพชรมนตรี เพชรสุภานันท์ ต๋องขาวเชียงใหม่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เป็นมวยรอบ ซี พี เงินล้านสาย บี นะคะ ส่วนคู่สามก็มวยรอบ ซี พี เงินล้านสาย เอ เช่นกันค่ะ เพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะ วันนี้เจอกับรถถังอีสาน หลังคาเหล็ก ซี ซี สตีนเหรอ ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่เอกถ่ายทอดสดนะคะ เพชรเจ้าพระยา สิทธิ์กำนันเหน่งหรือสจเปียกนะ เจอกับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ มาฟังข้อมูลมวยคู่ที่หนึ่งเลยนะคะ มุมแดงค่ะ ภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์มาดูสามไฟล์ล่าสุดของนักมวยกัน เคยแพ้แต่ยกสองให้กับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะที่ศึกมวยมันวัน ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเช่นกัน แล้วก็มาชนะคะแนนขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งนะคะ ส่วนเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะคะ สามไฟล์ล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวมา แล้วก็มาชนะคะแนนขุนหารไกรศิระภพบ็อกซิ่งยิมล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนนำเจริญบุรณาไทยมวยไทยค่ะ ที่ศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะ มุมแดงวันนี้นะคะ เป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากเชียงใหม่มวยดอยนะคะ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่ามวยบู๊ ซ้อมที่ลำพูนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลค่ะ น้ำหนักที่เก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ วันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง นะ ก็ลด ศูนย์จุดสอง ส่วนมุมน้ำเงินเป็นนักชกอายุ สิบหก ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากปทุมธานีค่ะ การผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยขวาครบเครื่องนะ ซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีค่ะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบ กิโล เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด นะคะ ก็ขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง ค่ะ มุมแดงนะคะ เป็นมวยเข่าเปิดเกมต่อยหมัดล็อกลัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันใจเกินร้อยนะ แข็งแกร่งศอกอันตรายได้ลุ้นมวยกะเหลี่ยงนะคะ ส่วนมากหนูมองว่าสูสีมากรรมการชอบให้แพ้นะ มุมแดงเนี่ย วันนี้จะแพ้กับเจ้าเพชรสีแดงนะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งขวางหน้าแทงแรงปลายแข็งแกร่งกว่าค่ะ คู่นี้ชอบน้ำเงินค่ะ ส่วนคู่สองก็ยังเป็นมวยรอบอยู่นะคะ ตาต้าเล็กวันนี้เจอกับเจ้าเพชรมนตรีค่ะ มาดูมุมแดงนะ สามไฟล์ล่าสุดของเจ้าตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะคะ เคย ชนะคะแนนโยธินดาบรันสารคามมาที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าโล่เงินกวยในเมืองยิมที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะส่วนมุมน้ำเงินวันนี้นะเป็นเจ้าเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่นะคะมาดูสามไฟล่าสุดกันค่ะก็เคยชนะคะแนนธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองที่มวยเด็ดสังเวียนเดือดแล้วก็มาชนะคะแนนรถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซีสตีนะคะที่มวยมันสนั่นเมืองล่าสุดนะคะมาแพ้แตกยกสามให้กับปันดาบังหมัดคลองตันค่ะ ตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรวันนี้ได้เปรียบเรื่องสัดส่วนนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวยค่อนข้างดีนะเจ็ดสิบครั้งค่ะเป็นมวยเข่าซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลค่ะ เวทที่เขาชกแล้วเก่งนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่นะเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากพิจิตรการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะหกสิบครั้งเป็นมวยเข่าเหมือนกันนะคะทำการฟิตซ้อมที่สอดำรงฤทธิ์จังหวัดพิจิตรค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลเวทเก่งๆของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ วันนี้ตาต้าเล็กนะคะชกอยู่ที่พิกัดของเขานะคะหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะลดหนึ่งปอนด์ค่ะส่วนมุมแดงนะคะ ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปดค่ะ ตาต้าเล็กนะเป็นมวยเข่าในเหนียวล็อกรัดตีแทงยัดไส้หมัดต่อยแรงไม่หล่นก่อนปลายมีลุ้นนะคะวันนี้จะชนะมุมน้ำเงินค่ะได้เปรียบหลายอย่างนะได้เปรียบเรื่องสัดส่วนรูปร่างแล้วก็ชกในเวทของเขานะคะมุมน้ำเงินน่าจะลดน้ำหนักลงมาชกนะเป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบนะคะบู๊ดุดันศอกสวนแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะคะวันนี้จะแพ้กับมุมแดงเจ้าตาต้าเล็กจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธง ส่วนคู่สามนะคะเพชรธรรมราชวันนี้เจอกับเจ้ารถถัง อีสาน นะคะมาดูมุมแดงค่ะก็เป็นมวยรอบอยู่นะคะเพชรธรรมราชพอวิเศษยิม สามไฟล่าสุดของเขานะเคยชนะน็อกยกสองเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาเสมอกับเจริญยศบุญลานามวยไทยนะคะที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดล่าสุดมาแพ้น็อกยกสามให้กับโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ เจ้ารถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซีสตีนนะคะสามไฟล่าสุดของเขาก็เคยแพ้คะแนนให้กับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะคะแล้วก็มาแพ้คะแนนกับเจริญสุขสจโต้งปาจีนล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนให้กับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ค่ะ มุมแดงนะคะเจ้าเพชรธรรมราชพอวิเศษยิมเป็นนักชกอายุยี่สิบสองปีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชค่ะการผ่านมวยห้าสิบครั้งนะเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะทำการฟิตซ้อมที่พิทักษ์ทางหลวงน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโล น้ำหนักที่เขาชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะคะ วันนี้พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ก็เกินมา ศูนย์จุดเก้า นะ ส่วนรถถังอีสานหลังคาเหล็กซีสตีนนะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะ ตัวเล็กกว่านิดหน่อยค่ะ เป็นมวยจากกาฬสินธุ์การผ่านมวยค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยร้อยครั้งนะคะ เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่ดาบรันสารคามจังหวัดมหาสารคามนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโล วันนี้นะคะ ชกที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ ก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า นะคะ ฟอร์มหลังๆมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มุมแดงนะเพชรธรรมราชเป็นมวยหมัดหนักเปิดเกมสาดแข้งเตะขาเจาะยางแทงเข่าศอกรุนแรงต่อยหมัดได้ลุ้นตลอดนะคะ เป็นรองแค่การผ่านมวยน้อยกว่านะคะ วันนี้จะชนะเจ้า รถถังอีสานนะคะ ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เป็นมวยขวาเล็กดี เปิดเกมเตะขาต่อยขวานำเข่าในล็อกลัดตีเหนียวหนึบนะคะ ปลายๆเอาอยู่ค่ะ แต่ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ คู่นี้ออกชอบไปที่แดงค่ะ เจ้าเพชรธรรมราชจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่เอกช่วงที่หนึ่งนะคะ เพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยวันนี้เจอกับขุนสยาม มุมแดงนะคะ เจ้าเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยสามไฟล่าสุดที่ทำมานะคะ ก็เคยชนะคะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาแพ้คะแนนกับเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนกับตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ที่มวยมันสนั่นเมืองค่ะ วันนี้นะคะเจอกับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยมาดูสามไฟล่าสุดของมุมน้ำเงินค่ะ เจ้าขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะคะ ล่าสุด ก็เคยชนะน็อกยกสามให้กับเจ้าเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะคะ แล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะคะ ล่าสุดมาแพ้คะแนนมาชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองค่ะ มาทวนประวัติมุมแดงอีกครั้งนะคะ เพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะ เป็นมวยจากชัยนาท การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยเข่ามวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาท น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลค่ะ น้ำหนักที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะ ส่วนขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยเป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีเท่ากันนะ ส่วนสูงสูงกว่านิดหน่อยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยมาจากสกลนคร การผ่านมวยดีกว่านิดหน่อย หกสิบ ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยเข่า ก็ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์สทนิกรจังหวัดสกลนครนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลค่ะ วันนี้ลดเวทลงมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำหนักที่เขาชกเก่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ค่ะ วันนี้ชก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ก็ขาดไปหนึ่งปอนด์ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ก็ ขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง ค่ะ มุมแดงนะคะไลฟ์สไตล์เป็นมวยเข่าเตะซ้าย แล้วคาขวางหน้าเสียบแหลมล็อกรัดตีเหนียวแน่น เหลี่ยมเข่าดีกว่านะคะ วันนี้จะชนะมุมน้ำเงินนะคะ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าขวางหน้าเสียบแหลมฉลาดเหลี่ยม เชิงดีรวดเร็วค่ะ วันนี้จะแพ้ คู่นี้ออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ใครที่ชอบการวิจารณ์มวยของหนูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอันดับแรกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยังมีเจ้าเงาเงาขึ้นฮอดบ่สวงขึ้นฮอดบ่สวงขึ้นฮอดบ่สวงคนน้องเคยห่วงละเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ควงยังเป็นห่วงอายบ่มีวันจางบ่มีหยังมาลบเลือนอายใดคนอยู่ในใจยัง
คนอยู่ในใจยังเป็นอ้ายนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ หันหลังเล่นค่ะวันนี้